เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ พาพี่แบงค์แล้วก็คุณผู้ชมไปดูค่ะ ข้าวหมูแดงในตำนานความอร่อยเขาบอกเปิดมากว่า เจ็ดสิบสี่ ปี ไปดูกันค่ะว่าจะน่ากินขนาดไหนค่ะ
อื้อฮือ
พาคุณผู้ชมไปที่ร้านข้าวหมูแดงเรือเมสูตรพริกเผานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเนียนแก้ว ตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่ก็เป็นร้านข้าวหมูแดงเจ้าเก่าแก่อยู่คู่เมืองสุพรรณบุรี ส่งต่อสืบทอดความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นมากว่า เจ็ดสิบสี่ ปีโดยข้าวหมูแดงเรือเมสูตรแต้จิ๋วนะคะ น้ำราดหมูแดงหมูกรอบจะไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าเขาจะหวานนำเค็มเผ็ดเปรี้ยว
อื้อฮือนำไปไหนครับ
นำ
นำรสชาติใช่ไหมครับ
<laughs> นำรสชาติเขาตอบไม่ถูก
อ๋อนึกว่าจะนำไปไหน
โอ้แต่นี่แปลกนะ
<chuckles>
ปกติน้ำเอ่อน้ำราดหมูแดงหมูกรอบเนี่ยมันจะไม่ค่อยเผ็ดกับเปรี้ยวเนาะ แต่ที่นี่มันจะมีเค็มเผ็ดเปรี้ยวเรียกว่าครบรสเลย
เออ ไม่ค่อยมี ถ้าทั่วไปจะหวานนะ
อืมหวานนำอย่างเดียวเนาะ
ครับ
โดยหมูแดงก็จะเนื้อฉ่ำ หมูกรอบก็ไม่ได้มันเยอะไม่เลี่ยนค่ะ ทานเข้ากับข้าวสวยร้อนๆ เข้ากันดีสุดๆ
ครับ
แต่ถ้าอยากครบสูตรค่ะ ต้องสั่งเกี๊ยวน้ำทำเองสูตรโบราณเอามาซดไง
โอ้โฮ
จะได้คล่องคอหน่อย
เออพอแบบกินหมูแดงเสร็จปุ๊บซดเกี๊ยว
เออกินข้าวแล้วติดคอซดไปหน่อย
อื้อฮื
เนี่ยแหละค่ะ
อ
เขาบอกว่าใครมารับประทานรับรองต้องติดใจอย่างแน่นอน
โอ้โฮ
โดยคุณกิตติพัฒนาอวยชัยหรือเฮียฮวดนะคะ เจ้าของร้านวัย เจ็ดสิบสอง ปี เล่าให้ฟังนะคะว่าสูตรของครอบครัวเนี่ยสืบทอดกันมา ตัวเฮียเนี่ยเป็นรุ่นที่สามแล้ว
โอ้โฮ ตัวเฮียอายุ เจ็ดสิบสองอะนะ
โอ้เป็นรุ่นที่สามนะ คิดดูดิว่ามันยาวนานขนาดไหน
โอ้โฮ กี่ร้อยปีครับเนี่ย <laughs>
โอ้ ข้าวหมูแดงสูตรพริกเผาเป็นสูตรของเตี่ยคุณพ่อกังน้ำแซ่ตั้งนะคะ
ครับ
เดินทางมาจากจีนเมื่อปี
โอ้โฮ
สองสี่แปดเก้า นู่นเลยค่ะ
โอ้โฮสมัยที่เสื่อผืนหมอนใบแน่เลยนะครับ
อ๋อ มาถึงท่าเรือเมจังหวัดสุพรรณบุรีก็เอ๊ะตรงนี้ทำเลดี มีความเจริญค้าขายคึกคัก ก็เลยตั้งข้าวหมูแดงสูตรแต้จิ๋ว ตอนนั้นเนี่ยขายกันชามละหกสลึงเท่านั้นเอง โอ้โห
อื้อฮือ
คิดดูว่านานขนาดไหน
ถ้าเป็นสมัยนี้สั่งมาเลยครับ
เออ
สั่งมาหลาย ๆจานเลย
เลี้ยงได้หมดเลยเออโดยเฮียฮั่วเล่าว่าเตี่ยก็จะคอยสอนเสมอนะคะ
<chuckles>
ว่าวัตถุดิบที่ใช้ต้องอย่างดี
ครับ
ต้องไปเลือกเองกับมือนะเออ
โอ้โฮ นี่น้องเอยดูดิหมูกรอบดิ ดูดิ
เนี่ยแล้วเออเป็นสาวกหมูกรอบด้วยไงโอ้
จริงเปล่า โอ้โฮดูสับ
โอ้โห
สับอย่างชำนาญด้วยนี่ อื้อฮือ
นี่ไง หมูสามชั้นเนี่ยก็ต้องเลือกอย่างดี เอามันน้อยเนื้อสวยไม่มีกลิ่น
ครับ ครับ
ถ้าไม่ดีไม่เอามาทำ อย่าเอามาทำให้ลูกค้ากินอย่างเด็ดขาดเออ
เสียชื่อเสียชื่อ นะครับ
หมูกรอบหมูแดงนี่ย่างเองทอดเองทุกชิ้น
ครับ
ดูแลทุกขั้นตอนการทำ
โอ้โฮ
ตอนนี้เฮียฮั่วก็คงไม่ไหวแล้ว เจ็ดสิบสอง
<chuckles>
ส่งต่อให้รุ่นที่สี่ก็คือลูกสาวนะคะ เป็นคนขายแต่ว่าเรื่องของหมูกรอบหมูแดงและน้ำราดเฮียแกยังคุมเองอยู่นะคะ
โอ้โฮ
ก็ทำให้รสชาติเนี่ยคงมาตรฐานเหมือนสมัยก่อน
อื้อฮื อ
แต่ตอนนี้ก็มีเพิ่มเมนูมีข้าวขาหมู
ครับ โอ้โฮ
ดูขาสิพี่แบงค์
ขาใครคะ
คอลลาเจนคอลลาเจนโอ้โห
<chuckles>
ขาหมูสิคะ ขาเอ้ยไม่ได้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นซี่โครงหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูบะช่อบะหมี่หน้าหมูแดงหมูกรอบเครื่องแน่นแบบนี้ราคาแค่
โอ้โห
ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง
โอ้โห หุ่นพี่คนนี้แบบ
คุณพี่กินหน้านิ่งมากเลยคุณพี่คะ
โอ้โห สงสัยแบบเป็นขาประจำ
ทำไมต้องหน้านิ่งขนาดนั้นโอ
เออ้
ใครสนใจไปกันได้นะคะร้านข้าวหมูแดงเรือเมสูตรพริกเผาอยู่ที่ถนนเนนแก้วตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงค่ะ
โอ้โหและดูหุ่นลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยนะฮะ
เรียกได้ว่ารับประกันเลยคนที่
รับประกันเลยว่า
หุ่นแบบนี้ต้องสรรหาของอร่อยไงโอ
ร้านที่นี่ก็อร่อยขึ้นชื่อทั้งข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบแล้วก็เพิ่มข้าวขาหมู
้ โอ้ เมื่อกี้เห็นหมูขาหมูแล้วโอ้
ขาหมูให้เลือกเอาหมูแดงหมูกรอบขาหมูเอาไหนก่อน
ขาหมูเลยค่ะ
ขาหมูก่อนจานแรกนะจานสองจานสองจานสอง
ใช่แล้วค่ะ จานสองค่อยหมูกรอบ
จานสามจาน
ปิดท้ายหมูแดงโอ้
แล้วก็
ไหวไหมคะ
แล้วก็เกี๊ยวเกี๊ยวด้วยไงเอ
อ๋อเกี๊ยวคล้องคอคล้องคอ
อ ไปถึงสั่งสามจานแล้วก็เกี๊ยวอีกถ้วยหนึ่งฮะถึงจะครบสูตรนะฮะแล้วก็ขายไม่แพงด้วยนะครับโอ้อยากกินนะ
ใช่แล้วถึงครบสูตรเขาค่ะ พูดแล้วก็หิว
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ